ศิวิไลคืออะไร เอ๊ะทำไมมีแต่คนพูดถึงศิวิไลพูดถึงกล้วย 300 นะคะอ่ะวันนี้นะคะ ครูตู่มีคำตอบค่ะศิวิไลนะคะ คือแอปพลิเคชันศิวิไลมอค่ะนะคะ ที่เป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์เหมือนพี่ลาพี่โชนั่นเองค่ะ มีรายได้นะคะจากค่า GP สินค้าที่เรียกว่าค่าบริการการใช้แพลตฟอร์มหรือค่า GP นั่นเองค่ะ เหมือน LINE MAN เหมือน foodpanda เหมือนลาเหมือนโชซะแบบนี้ค่ะเหมือนกันเลยค่ะ เรามีรายได้หลักจากค่า GP สินค้า แต่วันนี้ค่ะสวนผลไม้ดิจิตอลหรือที่เราเรียกว่ากล้วยดิจิตอลกล้วยออนไลน์ งบ 300 กล้วยแก้จน กล้วยปลดหนี้สารพัดกล้วยนั่นแหละจ้ะที่ทุกคนเห็นตามหน้า Facebook นะคะ ตาม TikTok หรือแม้แต่ YouTube ค่ะ มันคืออันเดียวกันที่เราเรียกว่าไอเทม Happy Fruity ที่อยู่ในแอปพลิเคชันศิวิไลมอค่ะ มันคือนะคะ เครื่องมือผลิตเงินค่ะ ที่ผลิต voucher ค่ะ วันนี้ในศิวิไลนะคะ เราไม่ใช้เงินสด เรานำเทรนก้าวสู่โลกอนาคตที่ไม่ใช้เงินสดค่ะ การจับจ่ายใช้สอยในแอปพลิเคชัน เราใช้สิ่งที่แทนว่าเงินสดที่เรียกว่า voucher ค่ะ แล้วสามารถถอนออกมาได้ด้วยนะคะ จากการมีรายได้ที่เรียกว่า Pocket นั่นเอง เรามีกระเป๋าเงิน 2 กระเป๋านะคะ กระเป๋าด้านซ้ายเรียกว่า voucher เอาไว้ให้คุณช้อปปิ้งสินค้าในศิวิไลมอค่ะ แล้วก็รายได้ที่เข้าจาก Pocket ให้คุณถอนเข้าบัญชีธนาคารออกมาเป็นเงินสดๆเลยค่ะ เข้าบัญชีธนาคารแล้วกด ATM ได้เลยแบบนี้นะคะ แต่วันนี้ตัว Happy Fruity หรือสวนกล้วยดิจิตอลนะคะ มันคือเครื่องมือที่จะผลิต voucher ให้คุณมี voucher เอาไว้ช้อปปิ้งของกินของใช้อุปโภคบริโภคนะคะกะปิน้ำปลายาสีฟันได้ทุกอย่างรวมถึงนะคะ รถยนต์บ้านคอนโดทองคำหรือแม้แต่คอร์สเรียนนะคะ การทำประกันการต่อภาษีรถอะไรมีหมดในศิวิไลเลยค่ะทุกคนนะคะ แต่วันนี้คุณไม่ต้องใช้เงินสด คุณไม่ต้องควักเงินสดจากรายได้ประจำหรือจากเงินในกระเป๋าของคุณค่ะ แต่ Happy Fruity เป็นเครื่องมือผลิต voucher ให้คุณเอาไว้ใช้แบบฟรีๆค่ะ เอาไหมคะ voucher ฟรีๆค่ะ ให้คุณซื้อกินซื้อใช้เอาไว้จับจ่ายใช้สอยได้เลย แล้วที่สำคัญยิ่งใช้ยิ่งงอกค่ะ ระบบนะคะผลิตเงินให้คุณอัจฉริยะค่ะด้วย AI นะคะ เริ่มต้นที่แค่งบ 300 บาทในการนะคะ ซื้อลิขสิทธิ์ต้นกล้วยดิจิตอลในไอเทม Happy Fruity ของแอปพลิเคชันศิวิไลมอค่ะ ง่ายมากค่ะ ถ้าคุณนะคะ คลิกลิงก์สมัครมากับคนที่ติดแฮชแท็ก168กุนซือศิวิไลค่ะ แล้วเขาเข้ากลุ่มเรียนรู้มาค่ะ เราสอนวิธีการให้คุณหมด ใช้แค่งบ 300 บาทนะคะ ในการคลิกปลูกต้นกล้วยดิจิตอลต้นแรกต้นเดียว ต้นนี้ต้นเดียวตลอดชีวิตค่ะ ทำให้คุณมี voucher เข้าตลอดชีวิตนะคะแรกคุณคลิกสมัครมาแล้วก็เข้ามาเรียนรู้ในกลุ่ม เราสอนคุณหมดค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องไลฟ์สด ไม่จำเป็นต้องอัดคลิป ไม่เป็นออนไลน์ ไม่เก่งออนไลน์ก็ทำได้ แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีความสามารถในงานออนไลน์ยิ่งดีค่ะ เพราะนั่นมันหมายถึงคุณจะทำรายได้ที่มากมายมหาศาลจาก Happy Fruity คนไม่เป็นคนไม่เก่งคนธรรมดาก็มีรายได้ได้ วนเข้าซ้ำๆแบบนี้รายได้หลักพันหลักหมื่นต่อวันหาได้ที่ศิวิไลรายได้หลักแสนต่อเดือนหาได้ที่ศิวิไลจากคนไม่เป็นอะไรเลย แต่ถ้าคุณเป็นคนยิ่งมีความรู้ออนไลน์ยิ่งดีค่ะ เพราะนั่นมันหมายถึงคุณจะมีรายได้ที่มากมายจริง ๆ ค่ะ วันนี้ใครสนใจนะคะ จะมาสร้างรายได้นะคะ กับแอปพลิเคชันศิวิไลมอลนะคะ ให้คุณคลิกลิงก์สมัครมาจากคนที่แชร์คลิปนี้ให้คุณได้เลยค่ะ ที่ติดแฮชแท็ก168กุนซือศิวิไลนะคะ แล้วขอเข้ากลุ่มเรียนรู้ด้วยค่ะ เรานะคะ มาเรียนรู้กัน โอเคไหมคะ ใครรักการเรียนรู้อยากมีเงินนะคะ เป็นนะคะเครื่องมือผลิตเงินให้ตัวเอง ในวันที่คุณอนาคตคุณอาจจะทำงานไม่ไหวแต่ต้นกล้วยต้นนี้จะผลิตเงินให้คุณ แล้วก็ส่งเป็นมรดกให้ลูกหลานได้ด้วยนะคะ แล้วมานะคะ คลิกลิงก์เข้ามาค่ะ68กุนซือศิวิไลยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ